เริ่ม
ครับอันนี้เราจะเริ่มไปตักผักตบชวาใน ลำคลองแล้วนะครับ อันนี้พี่เขากำลังถอยหลังโดยการ
อันนี้คือการบังคับถอยหลังด้วยการดึง
ครับ
control ถอยหลังมา
ดึง control ถอยหลังทั้งคู่มานะครับ แกนด้านมือซ้ายของพี่เขาจะเป็นการ บังคับล้อซ้ายแล้วก็แกนที่สองจะเป็นบังคับล้อขวาครับ ตัวแกนที่สามนี่ตอนนี้ที่กำลังโยกบุ้งกี่ลงครับ ชุดโยกชุดบูมอันนี้กำลังเดินหน้า ก็คือดันไปข้างหน้าทั้งสองแกนนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาอันที่หนึ่งที่สอง ครับ จะเป็นการบังคับล้อให้เดินหน้าทั้งซ้ายขวา
พี่เล็กใจเย็นครับ
ครับ
อันนี้ จะเริ่มทำการ ยกบุ้งกี่ถูกไหมครับ
ครับ
ถูกไหมครับ
แต่มันยังไม่ได้ตักพี่
ช่างยกบุ้งกี่นะครับ
เดี๋ยวเอาบุ้งกี่ลงไปหน่อยครับ พี่ต้องเอาความบุ้งกี่ลงไปหน่อยครับไอตัวอันที่สี่ครับโอเคไปเลยครับพี่ โอเค ตอนนี้กำลังจะตักผักตบนะครับ เวลาเราวิ่งเข้าไปตรงๆแล้วก็งัดบุ้งกี่ขึ้น ครับ งัดขึ้นเสร็จแล้วเราก็ยกบูม แกนที่สามยกบูมขึ้น แล้วก็วิ่งหาฝั่งครับ แล้วเราก็จะถอยหลังเพื่อจะวิ่งหาฝั่งเพื่อไปตักท้ายตลิ่ง
อย่าเพิ่งเทนะ
ครับ ตอนนี้เราถึงชายตลิ่ง
คือการเทนี่จะเริ่มจาก
ครับ
กดโซ่
มือแกนมือขวาสุดครับแล้วเราค่อยๆดันไปข้างหน้าใช่ใช่ครับ
ค่อยๆกดลง
แล้วเราก็ค่อยยกขึ้นครับ
หลังจากนั้นก็ยกขึ้นยก control
ครับผมครับ แล้วเราก็ถอยหลังทั้งสองแกนซ้ายขวา แกนที่หนึ่งแกนที่สองของ วามือโยกนะครับที่พี่เขากำลังโยกเมื่อกี้นี้จะเป็นตัวถอยหลัง อันนี้พี่เขาก็จะเอาบุ้งกี่ค่อยๆเอาบุ้งกี่ลงครับแกนที่สาม ครับ แล้วก็ปรับบุ้งกี่ให้ไป
เลี้ยวเรือครับวิธีเลี้ยวเรือเลี้ยวไงครับ
เลี้ยวเรือก็จะคือถ้าเราจะเลี้ยว เอาเลี้ยวซ้ายก็ได้ครับถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็จะบังคับให้แกนที่หนึ่งเนี่ย ถอยหลังครับถอยหลังสุด แล้วก็แกนขวาเนี่ยหมุน เดินหน้า ดึงไปข้างหน้า ครับ ดันไปเลยครับพี่ครับ
คือการตักคือเราก็ดัน
ดันไปหาผักตบครับผม
เข้าหาผักตบเลย เปิดหน้าบุ้งกีเข้าหาผักตบเสร็จแล้วเรา
ครับ อ่า
เสร็จแล้วเรางัดบุ้งกีขึ้น
ใช่ครับเมื่อเราได้ครับครับผม
ถูกไหมครับงัดบุ้งกีขึ้น งัดบุ้งกีขึ้นครับผม
งัดบุ้งจีครับแล้วก็ยกงัดบุ้งจีแล้วครับ
แล้ว ยกบุ้งกี
แล้วก็เริ่มค่อยๆยกขึ้นครับ
แล้วถึงยกขึ้น
ครับผม อันนี้โหลดค่อนข้างจะเยอะเกือบ200โลแล้วครับแล้วก็ค่อยๆถอยหลัง อันนี้คือขนาดนี้คือถอยหลังครับ จะโยกแกนทั้งคู่ อันนี้เราสามารถยกได้สูงกว่า
หลักการเทก็คือ
ยกให้สูงกว่านี้ครับ
ยก ให้ขึ้นสูงก่อน
ครับยกสูงสุดเลยครับ
ขึ้นสูงเพื่อให้หัวเรือเข้าถึงตลิ่งเสร็จแล้วก็แหงน
ครับ
บุ้งกีลง
พี่ยกให้สูงกว่านี้
โหลด จัดแล้วก็ แหงนปากบุ้งกีทิ้ง ถูกไหมครับ
ครับผม
มันโหลดจัดมันยกไม่ขึ้น เดี๋ยวเราทบทวนอีกครั้งนะครับ
ครับ
เสร็จแล้ว
อ่า
พอเราเจ
ครับเราก็ค่อยๆลงไปก่อนครับ
อผักตบเสร็จเราวิ่งเข้าหา
อ่า
วิ่ง เอาหัวเรือวิ่งเข้าหาผักตบ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เท
วิ่งเข้าหาผัก
หน้าบุ้งกีลงใช่ไหม
ครับ
เทหน้าบุ้งกีรับ
ครับ หงายบุ้งจีรับผักตบ ครับ
ก็
งัดขึ้นได้ครับ
เสร็จแล้วหงายปากบุ้งกีขึ้น
ครับผม
เสร็จแล้วก็ยกอาร์มขึ้น
อ่า แล้วค่อยๆยกอาร์มขึ้นนะ หลุดไปแล้วพี่ไม่ได้ยก
แล้วก็เท
ครับ
แล้วทิ้ง
อันนี้ถอยหลัง
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นมีเสาหลักเสา
อ๋อตักทางนู้นเหรอ พี่ไปตักอ้อมไปตักแถบนู้นก็ได้ครับ อ่า
และในกรณีที่ผักตบลอยเป็นหย่อมๆกลางคลองเราทำไง
อ๋อเราก็จะใช้ลักษณะการต้อนให้เข้าไปอยู่ในบุ้งกีให้หมดนะครับ
คือเราค่อยๆต้อนให้มารวมกลุ่มแล้วตักทีเดียวใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือ เราจะค่อยๆต้อนผักตบ
เราสามารถต้อนให้มันอยู่ใน
ให้มารวมกลุ่มก่อนแล้วถึงตักทีเดียว
ให้มาอยู่ในบุ้งกี
หรือดันเข้าหาตลิ่งหรือไง
ดันเข้าไปอยู่ในบุ้งกีได้เลยครับเราดันมา
อ๋อ
ให้ได้เต็มอะครับ
นี่เวลาเข้าเราเปิดหน้าบุ้งกีไปรับ
ครับ ครับ
แล้วก็ดัน ให้เต็มบุ้งกีเสร็จ
เพื่อ ครับแล้วค่อยงัดบุ้งกีขึ้นครับ
แงนปากบุ้งกี แล้วก็ยกอาร์ม
แล้วค่อยยกอาร์มครับ
แล้วก็ยกอาร์มขึ้นเสร็จแล้วก็ไป
ครับ
ถอยหลังไปหาที่ทิ้ง
ครับผม อันนี้ยกสูงเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวไปยกตรงนู้น
แล้วเราก็ค่อยๆเท อ่า
ก็เปิด
ครับ
บุ้งกี เทหน้าบุ้งกีเสร็จ
ครับ
เริ่มจากดันเข้าหาตัววัชพืช
อันนี้ ครับ โดยการ
เปิดปากบุ้งกี
โดยการเปิดปากบุ้งกีลงไปกับน้ำ
แล้วก็ดัน
ครับ
เสร็จ พอดันเสร็จแล้วงัด
แล้วค่อยงัดปากบุ้งกีขึ้นหน่อยหนึ่งครับ
ปากบุ้งกีขึ้นแล้วก็ถึงจะยกอาร์ม
แล้วค่อยงัด ยกอาร์มครับ
ครับ
ค่อยๆยกอาร์มน้ำค่อยๆเสด็จแล้วยกสูงได้เลยครับ ครับ แล้วเราก็ค่อยบังคับเรือเข้าหาตลิ่งที่จะเอาผักตบไปเท แล้วเราก็ค่อยเทลงครับ แล้วก็ เทเสร็จแล้วก็งัดบุ้งกี๋ขึ้นแล้วก็ถอยหลังออกครับ
อันนี้เราการเดินวิ่งในน้ำเดินวิ่งในน้ำตัวเปล่า
แล้วเดี๋ยว
บังคับวิ่งในน้ำตัวเปล่าพอแล้วตักเราเยอะแล้ว
ครับ
อันนี้เราวิ่ง
วิ่งในน้ำถ้าในการบังคับเรือนะครับ
ตัวเปล่าทำไง
เดี๋ยว ในการบังคับเรืออันนี้เป็นวาล์วมือโยกแบบ4แกนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเป็นนั่นนะแกนแรก
สมมติเราจะเดินหน้า
แกนแรกเนี่ยถ้าเดินหน้าคือเราสามารถบังคับล้อซ้ายให้หมุนไปข้างหน้านะครับแล้วก็แกนที่2ก็บังคับล้อขวาให้หมุนไปข้างหน้าเราต้องการเดินหน้าตรงเราก็จะโยกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ล้อซ้ายล้อขวามันก็จะบังคับให้เรือเดินหน้า
คือถ้าเลี้ยวเราก็ต้องใช้ความรู้สึกในการบังคับใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ในการที่เราจะเลี้ยว ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราก็จะบังคับให้ล้อซ้ายดึงถอยหลังแล้วก็บังคับล้อไอ้แกนที่2เนี่ยไปข้างหน้าเราก็จะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับ อันนี้จะเราสามารถจะเลี้ยวได้เป็นวงกลมเลยนะครับเป็นโดนัทเลยจุดหมุนอยู่กับที่ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราต้องการเลี้ยวขวาเราก็จะดึงแกนที่2มาด้านหลังแล้วก็ดันแกน ที่1ไปทางด้านหน้าอันนี้ก็จะเลี้ยวขวา ก็คือจะเลี้ยวขวามากน้อยเราก็อยู่ที่เราบังคับ ครับอันนี้จะเป็นการเลี้ยวขวา เนี่ยจะหมุนเป็นโดนัทเลย ครับ อันนี้เลี้ยวอันนี้หยุดแล้วนะครับ
คือถ้าเดินหน้าเดินหน้าอย่าเดินหน้าไปเลยทำไงครับเดินหน้า
ครับ ถ้าเดินหน้าก็ต้องโยกทั้งสองแกนให้ไปข้างหน้านะครับ อันนี้คือเราไปข้างหน้าเราจะเดินหน้าตรงนะครับ อันนี้คือโยกไปข้างหน้าทั้งคู่ครับอันนี้ตรงแล้วครับ อันนี้คือลักษณะการเดินไปข้างหน้า ครับ ส่วนการถอยหลังก็คือเราก็ต้องโยกทั้งสองแกนทั้งล้อซ้ายล้อขวาทั้งหนึ่งทั้งสองเนี่ยครับถอยหลัง อันนี้คือ
และการ balance ในการถอยหลังนี่มันจะมีปัญหาในการโยกไหม
ถอย อันนี้คือถ้าเราถอยหลังเนี่ยเราจะใช้ความรู้สึกของเรานะครับไอ้ของเรือนะครับว่าเรือมันวิ่งแนวตรงไหม ก็ปรับซ้ายปรับขวานิดหน่อยนะครับเพราะตอนนี้เราใช้ปั๊มตัวเดียวครับ ในการบังคับ
ใช้
ครับ ส่วนแกนที่3เนี่ยเป็นตัวยกบุ้งกี่นะไอตัวยก boom arm ให้ขึ้นสูงนะครับ การลงสุด อันนี้คือแกนที่3ถ้าเราดึงถอยหลังเนี่ยเป็นการยกขึ้นสูง แล้วก็ถ้าดันไปข้างหน้าเนี่ยเป็นการเอาลงนะครับ เป็นการเอาบุ้งกี่ลง ครับ อันนี้ก็ลง อันนี้คือตำแหน่งที่ลงสุดแล้วนี่คือการลง ถ้าดึงถอยหลังก็คือจะยกขึ้นสูงสุด ยกค่อยๆยกขึ้นเนี่ยครับ อันนี้คือสุดแล้ว จะยกอยู่ได้เกือบ3 เมตรนะครับ ความสูงครับ ส่วนตัวแกนที่4เนี่ย จะเป็นถ้าเราดันไปข้างหน้าจะเป็นการเทผักตบลงครับ ว่า ความบุ้งกี่ลงนะครับ แล้วตัวถ้าดึงมาถอยหลังก็จะเป็นการงัดบุ้งกี่ขึ้น ครับ ตัวนี้จะใช้ตอนที่เราอยู่ในน้ำนะงัดผักตบขึ้นครับ เป็นลักษณะนี้ ส่วนตัว ปรับ pressure เนี่ยเราไอตัว ของเรือผักตบขนาดเล็กเนี่ยทางเราจะตั้งไว้อยู่ที่100 บาร์นะครับ ประมาณ 1,400 psi ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ pressure ให้มากให้น้อยนะครับ
ถ้าปรับมากไปจะเป็นไง
ถ้าเราปรับมากไปเนี่ย ตัวเรือจะ ตัวบุ้งกี่เนี่ยจะสามารถตักผักตบได้สูงกว่า 200 กิโล ซึ่งจะมีผลทำให้น้ำเข้าหัวเรือหรือทำให้เรือจมได้หรือพลิกคว่ำได้
ทำให้เรือจมได้
ถ้าตักในลักษณะเอียงไม่ตรงกลางบุ้งกี่นะครับ
แล้วถ้าน้อยไป
ถ้าน้อยไปก็จะตักได้ผักตบได้น้อยนะครับ คือตามกำลัง
แรง จะไม่มีแรง
จะ
ในการยก
ใช่ครับ จะไม่ค่อยมีแรงในการยกผักตบ
และที่ปัญหาที่เกิดจากการว่าเรือวิ่งได้ช้าล้อ paddle wheel มันขับช้าเกิดจากอะไร
ถ้าช้าเนี่ยเป็นลักษณะคือเหมือนกับเราใช้งานมากไปแล้วน้ำมันอาจจะร้อน
อ๋อ
ครับ เราเลยถึงได้ติดแอร์ตัว air cooler ด้านหลังเพิ่ม เพื่อในการระบายความร้อนตัวนี้คือ air cooler ระบายความร้อนด้วยพัดลม 24 ชั่วโมงไฟ 12 โวลต์นะครับ ในการระบายความร้อนทำให้น้ำมันร้อนช้าขึ้น ความหนืดน้ำมันก็ยังมี ถ้าเกิดความหนืดน้ำมันน้อยเนี่ยทำให้กำลังของเครื่องยนต์ กำลังของไฮดรอลิกเนี่ยลดลงไปด้วยครับ จะเป็นลักษณะนี้
โอเคครับ
ครับ
โอเคพอ
โอเค
ได้ข้อสรุปพอสมควรแล้วก็โอเคครับผม
ครับ
อ่ะ